มุ่งหน้าถนนสายเย็นใจบ้านน้ำผุดทุ่งนางแก้วอำเภอละงูจังหวัดสตูล ตลอดเส้นทางจะพบเห็นที่พักรีสอร์ทริมน้ำ ชิดติดลำคลองมากมายคอยให้บริการนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาพักผ่อน ไปนอนฟังกบวากส่งเสียงร้องก้องไพล น้ำไหลเคล้าเสียงใบไม้พลิ้วตามสายลม ผสมเสียงจักจั่นเรไรอินเอมใจคราวเยือน นั่งเล่นน้ำใสๆที่น้ำตกวังสายทอง น้ำตกรูปร่างแปลกตาไปลุ้นระทึกสนุกสุขสันต์ให้มันอุรากับการล่องแก่งคลองลำโลนโตนสายทาน ตื่นตาเร้าใจเยือนถิ่นซาไก่ทองไพรป่าดึกดำบรรพ์นี่แหละคือสวรรค์ของนักเดินทางผืนป่าที่ถูกบันทึกเล่าขานตำนานมนุษย์ยุคหินก่อนประวัติศาสตร์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ปีมาแล้วที่ยังคงดำรงชีวิตอยู่คู่ป่ามหัศจรรย์แห่งนี้ ที่นี่สตูล มหัศจรรย์เมืองไทย